อี พี นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับ ผมจะมีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตให้ฟังกันบ้าง ไปรับชมกัน เก้าโมงยี่สิบ ทหารไทย ยิงปืนใหญ่ถล่มกระเช้าเขมร ขึ้นเนิน สามห้าศูนย์ ที่ปราสาทตาควาย เขมรปั่นจนหัวหมุน สื่อนอกบิดเบือนข้อเท็จจริง อ้างไทยยิงก่อน หลักฐานชัด เขมรเปิดก่อน ห้า จุดใหญ่ ใช้จรวดยิงสนามบินบุรีรัมย์และโรงพยาบาลปราสาท รายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับ ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เชฟหน่อยแล้วกันนะครับ ล่าสุดตามรายงานข่าวครับ เมื่อ เก้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ หรือว่า เก้าโมงเช้าที่ผ่านมา ดูเหมือนว่าทหารไทยของเราจะตัดกำลังเขมรท่านผู้ชมครับ ในการลำเลียงเสบียงขึ้นมาที่ปราสาทตาควายได้สำเร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ทหารไทยของเรานะครับ ยิงปืนใหญ่ถล่มกระเช้านะครับ ทางขึ้นเนิน สามห้าศูนย์ ท่านผู้ชมครับ ล่าสุดคุณวาสนาหนาน่วมครับ ออกมาโพสต์บอกว่า ยับ ทัพภาคที่สอง เผยกระเช้าใหม่ ขึ้นปราสาทตาควาย เนิน สามห้าศูนย์ และบันไดปูนของเขมรได้ถูกทำลายแล้ว ด้วยการโจมตีทางอากาศ ซึ่งในพื้นที่ท่านผู้ชมครับ มีทั้งปืนใหญ่แล้วก็เครื่องบิน F-โช ของเราบินขึ้นนะฮะท่านผู้ชมครับ ที่เนิน สามห้าศูนย์ ที่ปราสาทตาควายเนี่ย เราพยายามที่จะยึดคืนมาชัดเจนแล้วครับ ว่ากองทัพภาคที่สองนะครับ ก็ใช้แผนยุทธบุดินนะครับทำงานร่วมกันระหว่างกองทัพอากาศ แล้วก็กองทัพบกนะฮะท่านผู้ชมครับ โดยเฉพาะกองทัพภาคที่สองนะครับท่านผู้ชม และเราเองก็เล็งไปที่ปราสาทตาควายที่เราเองเนี่ยนะครับ โดนเขมรบุกเข้ามายึดนะครับ ถึงบ้านเนี่ยนะฮะ เออ ครั้งนี้ถือว่าเป็นการเคลียร์ทวงคืนปราสาทตาควายแล้วครับ ก็ต้องบอกว่าพิกัดเนิน สามห้าศูนย์ เนี่ยนะครับ ทางฝั่งของเขมรมันทำบังเกอร์ไว้แข็งแรงมากนะครับ บนยอดเขานะครับ มีทางเดียวก็คือจะต้องใช้เครื่องบินเนี่ยปูพรมทิ้มไข่นะครับ ใส่พื้นที่ตรงนั้น ซึ่งการปะทะกันในรอบแรกเนี่ยเราลองแล้วนะครับ แต่ไม่สำเร็จนะฮะ ก็ต้องบอกว่าการตัดสินใจนะครับ ตัดกำลังก่อนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับ ในการพังกระเช้านะครับ เนิน สามห้าศูนย์ ที่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกของปราสาทตาควาย ซึ่งอยู่ห่างจากตรงนั้นเนี่ยระยะ สามร้อย เมตรนะครับ ถูกทำลายเรียบร้อยแล้ว ถือว่าตอนนี้ผลงานของกองทัพก็กำลังเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะครับท่านผู้ชมครับ เราก็สามารถที่จะจัดการไม่ว่าจะเป็นการไปถล่มคาสิโนนะครับ ที่ช่องอันมานะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็มาถล่มนะครับ ใส่กระเช้าทางขึ้นเนิน สามห้าศูนย์ ที่ปราสาทตาควายแล้วครับ ดูเหมือนว่าสันดานเขมรก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ นะฮะ ไปเอาอาวุธเนี่ยนะครับ ไปซุกตามชุมชนนะครับ ใช้มนุษย์เป็นโรคกำบังอีกแล้วนะครับ ใช้ชาวบ้านตัวเองเป็นโรคกำบังนะฮะ สำหรับทหารเขมรพวกนี้ท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปมันนะครับ ที่ยืนยันนะนะครับ ว่าการอพยพของทางฝั่งเขมรเนี่ยนะฮะก็กำลังอพยพ แต่ทหารเนี่ยเข้าไปอยู่ในพื้นที่นะครับ ในหมู่บ้านท่านผู้ชมครับอ่ะตามคลิปนี้เลยนะครับ ซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้นะครับ ก็ยังคงปะทะกันอย่างไม่หยุดนะครับท่านผู้ชมครับ ตลอดทั้ง ห้า จุดใหญ่ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เองเขมรนี่ห้าวซะเหลือเกินนะครับ ได้ของมาใหม่ก็อยากจะลองของ ดูเหมือนว่าการกระทำกับคำพูดเนี่ยนะครับ จะสวนทางกันค่อนข้างเยอะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยอย่างที่ทุกท่านทราบว่ามาลีโสเจนตา และฮุนเซนก็พูดไปในทิศทางเดียวกันนะครับ คือตอแหลโลกท่านผู้ชมครับ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับ ว่าวิธีเชิงรุกในการปล่อยข่าวปลอมเนี่ยนะครับ มันสำเร็จนะ มันปั่นหัวสื่อได้นะฮะท่านผู้ชมครับ ซึ่งสื่อเนี่ยโอ้โห ต้องบอกว่า ซี เอ็น เอ็น เนี่ย ผมจะบอกไว้เลยนะครับว่าหัวควยนะฮะสื่อสำนักนี้นะครับ ไม่รู้เป็นอะไรกับไทยนะครับ มันจ้องที่จะทำลายไทยมาโดยตลอดนะครับสำหรับสื่อของ ซี เอ็น เอ็น ล่าสุดนะครับ โอ้โห ตอนนี้สื่อของเขมรโหนหมดแล้วครับนะฮะโหน ซี เอ็น เอ็น ท่านผู้ชมครับ เพราะว่าสื่อของสหรัฐรายนี้นะครับ ออกมารายงานบอกว่าไทยเปิดฉากโจมตีทางอากาศต่อกัมพูชา ท่ามกลางการสู้รบรอบใหม่ที่เกิดขึ้น ระหว่างเพื่อนบ้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งถือว่าเป็นการล่มสลายของแผนสันติภาพ ที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกา เป็นประธานเมื่อสองเดือนก่อนนะครับ ก็ต้องบอกว่าสุดๆนะฮะสำหรับทางฝั่งของ ซี เอ็น เอ็น นะครับ บอกว่าไทยของเราโจมตีทางอากาศใส่กัมพูชาก่อนเฉยเลยนะครับ โอ้โห หน้าไม่อายมาก มันเขียนข่าวเนี่ยท่านผู้ชมสำหรับสำนักงานข่าวนี้นะฮะ ขอประจานมันนะฮะท่านผู้ชมครับ คือพอสื่อของสหรัฐนะครับ อย่างซีเรียออกมาพูดแบบนี้แล้วนะฮะ มันจะเหลือเหรอครับ สื่อใหญ่นะฮะ ซี เอ็น เอ็น นะครับทำให้สื่อต่างๆเนี่ยก็พูดตามกัน ไม่ว่าจะเป็นสื่อของ ซี จี ที เอ็น นะครับ เป็นสื่อทางฝั่งจีนนะครับ ก็ออกมาบอกว่าไทยเนี่ยยิงก่อนนะครับ สื่ออย่าง เอ พี ระดับโลกอีกสื่อหนึ่งนะครับ ก็ออกมาพูดว่าไทยยิงก่อน เอ๊ะ นี่มันยังไงท่านผู้ชมครับ รวมถึง ซี เอ็น เอ็น นะครับ สื่อต่างประเทศ และอัลจาซีราพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ว่าไทยของเราโจมตีก่อน ผมรู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะสำหรับเรื่องนี้ และล่าสุดเนี่ยเขมรก็ยังคงหลอกลวงทั่วโลกอยู่เหมือนเดิมท่านผู้ชมครับ คือการปะทะกันในรอบแรก ทุกท่านจำได้ไหม มันไปเอาเครื่องบินโบอิ้งนะครับ ที่กำลังดับไฟป่า มาใส่ร้ายเราว่าเราเองเนี่ยนะครับ ใช้สารพิษนะครับเอ่อสารเคมีนะครับ ไปโจมตีใส่เขมร ล่าสุดนี้มันเอาอีกแล้วครับ เพราะว่าไอโอเขมรนะครับ ภายใต้การคุมของฮุนเซน ได้มีการเผยแพร่นะครับ ภาพตัดต่อเครื่องบินใบพัด อายุ เก้าสิบ ปีท่านผู้ชมครับ อย่างสตูก้าจูนเกอร์นะครับ ต้องบอกว่าเครื่องบินนี้ตั้งแต่ยุคนู่นสงครามโลกครั้งที่สองท่านผู้ชมครับ ของเยอรมันออกมาปั่นกระแส หลอกคนชาติตัวเองนะครับบอกว่าทหารไทยใช้เครื่องบินใบพัดทิ้งนะครับระเบิดใส่คาสิโนที่ช่องอันมาท่านผู้ชมครับเออเออดูมันนะฮะไทยมีหรอครับเครื่องบินประเภทนี้ท่านผู้ชมครับในยุคนี้นะฮะเราไม่ใช้แล้วนะครับเรามี F-16 เรามีกิฟเพนนะครับถ้าเครื่องบินใบพัดเรามี เอ ที หก ซึ่งมันไม่ใช่ เอ ที หก ท่านผู้ชมครับมันเป็นสตูดก้านะครับเก้าสิบปีมาแล้วนะครับเครื่องบินลำนี้นะฮะที่ผมเชื่อว่าเป็นของไทยเนี่ยที่ผู้ชมครับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่อองนู่นมันใช้กันก็มาปั่นหลอกคนในประเทศผมเชื่อว่าเนี่ยเผลอๆเนี่ยสื่อต่างประเทศเนี่ยโง่เอาไปปีข่าวด้วยนะเนี่ยดูทรงแล้วซึ่งผมเชื่อว่าเรื่องนี้นะครับทางฝั่งของโฆษกกองทัพน่าจะออกมาชี้แจงได้นะครับต่อสื่อต่างๆนะครับที่กำลังบิดเบือนข้อมูลข่าวสารแต่เราจะต้องเร่งนะครับประสานงานไปยังทางฝั่งของกระทรวงการต่างประเทศด้วยในการออกมาชี้แจงนะครับในเรื่องนี้นะครับว่าเขมรยิงไทยก่อนนะฮะท่านผู้ชมซึ่งปัจจุบันมันมีดาวเทียมสองดูแล้วนะครับแล้วรอบแรกเนี่ยนะฮะดาวเทียมหลักฐานชัดล่ะครับว่าเขมรมันยิงก่อนครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่น่าจะชัดเจนว่านะครับเราสามารถที่จะแก้ต่างในเรื่องนี้ได้นะครับล่าสุดนี้นะครับพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้ออกมาแถลงการแล้วนะครับท่านผู้ชมระบุว่าไทยใช้อาวุธตอบโต้ตามแผนการเผชิญเฉพาะพื้นที่นะครับไทยจำเป็นจะต้องใช้หลักการป้องกันต่อเป้าหมายที่มีเจตนาภัยคุกคามต่อฝ่ายไทยข่าวทางทหารพบว่านะครับทหารกัมพูชามีการเตรียมความพร้อมกำลังพลยุทโธปกรณ์อาวุธสนับสนุนเพิ่มนะครับที่มีแนวโน้มกัมพูชาจะมีการระบุพิกัดระยะไกลมายังพื้นที่ตอนในซึ่งควบคุมพื้นที่นะครับใกล้สนามบินบุรีรัมย์ท่านผู้ชมครับและพื้นที่ใกล้โรงพยาบาลที่อำเภอปราสาทห่างจากแนวชายแดนเนี่ยแค่สามสิบกิโลแต่เพียงเท่านั้นน่ะนะครับซึ่งเรื่องนี้จะเอายังไงต่อถ้าเกิดว่าทางฝั่งของเขมรมันยิงเข้ามาที่สนามบินเนี่ยนะครับก็เท่ากับว่ามันลุกล่ามเข้ามาพื้นที่ภายในแล้วนะครับท่านผู้ชมงานนี้เนี่ยล็อกเป้านะครับบ้านฮุนเซนที่พนมเปญได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่าทำได้เลยนะครับเพราะว่าพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ชุมชนนะฮะพื้นที่ประชาชนที่เขมรเนี่ยมันจ้องที่จะเล่นงานแบบนี้เรามีสิทธิ์นะครับใช้การปะทะตามกฎหมายระหว่างประเทศนะฮะท่านผู้ชมครับต้องถามว่าฮุนเซนจะห้าวพอไหมล่ะครับที่จะกล้าทำยิงสนามบินไทยถ้ามันกล้ายิงท่านผู้ชมครับ ดี หนึ่ง หนึ่ง เอ ของเราก็พร้อมนะครับอันนั้นยิงได้สามร้อยกิโลนะครับเปลี่ยนฐานยิงได้นะฮะ F-16 ของเรานะครับสิบห้านาทีถึงแน่กิฟเพนเนี่ยเร็วกว่าครับเอาสักสิบนาทีให้มันวินาศไปเลยนะครับแถวพนมเปญถ้ามันกล้ายิงนะครับซึ่งข่าวกรองก็บอกชัดอะนะครับว่ามีการติดตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เล็งพิกัดมาที่ระยะไกลก็แสดงว่ามันตั้งมาทางฝั่งของสนามบินบุรีรัมย์แล้วนะฮะท่านผู้ชมครับเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมานะครับพลตรีวินัยสุวารีได้บอกกล่าวต่อว่า มีการปะทะหลายพื้นที่หนักขึ้น กัมพูชาใช้ปืนเล็ก ปืนใหญ่ เป็นเหตุให้กำลังพลของเรานะครับ ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในพื้นที่ช่องบก พบหลักฐานกัมพูชานะครับ เปิดปะทะในหลายพื้นที่ พื้นที่ช่องอันมา เนิน หกเจ็ดเจ็ด ห้วยตามาเรีย พื้นที่คันนา ปราสาทตราเมืองธม ไทยตอบโต้ตามแผนเผชิญเหตุ เป้าหมายทางการทหารเท่านั้นนะครับ แต่เขมรมันไม่คิดอย่างนั้นสิ มันเล็งใส่ประชาชนเราอะกองทัพอากาศจำเป็นจะต้องป้องกันตัวเองนะครับ หลังพบว่ากัมพูชาจะใช้อาวุธเนี่ยยิงใส่ไทยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นพวกจรวดหลายลำกล้องนะครับ BM-21 หรือว่า อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ นะฮะท่านผู้ชมครับ ไทยของเราก็ใช้สิทธินั้นนะครับ ปกป้องอธิปไตยของเรานะฮะ สนับสนุนยิงทางอากาศนะครับไปแล้วนะครับ เน้นย้ำว่าเป้าหมายเนี่ยนะครับเป็นการทหารของกัมพูชาเท่านั้น ไม่ใช่นะครับไปยิงบ้านเรือนพลเรือนของเขมร อย่างที่เขมรกล่าวอ้างนะฮะท่านผู้ชมครับ ในเบื้องต้นเนี่ยยืนยันว่านะครับกำลังพลของเราเนี่ยเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับหนึ่งนาย และยังไม่ยืนยันอีกหนึ่งนายนะครับ ตามข่าวเนี่ยบอกว่าสองนาย แล้วก็บาดเจ็บสี่ แต่ตอนนี้คนที่บาดเจ็บเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดถึงแปด นายแล้ว ต้องรอการยืนยันนะฮะท่านผู้ชมครับ กองทัพจำเป็นจะต้องเร่งสกัดกั้นนะครับ อาวุธยิงสนับสนุน เพราะนะครับเป็นการปะทะครั้งที่ผ่านมา มีการยิงอาวุธดังกล่าวนะครับ ใส่พลเรือนไทย เป็นเหตุให้มีผู้ที่เสียชีวิตนะครับสำหรับผู้บริสุทธิ์นะครับ พร้อมเน้นย้ำว่าการทำลายระบบอาวุธยิงสนับสนุนของกัมพูชาที่ปฏิบัติเชิงรุกนะครับ ไทยจำเป็นจะต้องทำลายทิ้งอย่าง BM-21 แล้วก็